นี่นะครับ จะให้น้องเขากินลูกอมที่เปรี้ยวๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้องจะมีหน้าตาเป็นยังไง ต่อไปเรามาทำการแกะลูกอมกันก่อนนะครับ
ได้ที่ ไอ้ลูกอมมาแล้ว อันนี้คือ
เดี๋ยวจะให้น้องกิน อ่ะ อ้ำ
เป็นไง
อ้ำ อ้ำ อ้ำ
No!